สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Bible Story นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ ความแตกต่างระหว่าง สวรรค์ของศาสนาคริสต์กับสวรรค์ของศาสนาพุทธ สวรรค์เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความสุขนิรันดร์และความงามอันเหนือจินตนาการ เป็นดินแดนแห่งความสมบูรณ์แบบที่ปราศจากความทุกข์ระทม ความเจ็บปวด และความชั่วร้ายทั้งปวง และในวันนี้แหละครับ ที่เราจะพาทุกท่านมาดูกันว่า สวรรค์ของศาสนาคริสต์และสวรรค์ของศาสนาพุทธนั้น แตกต่างกันอย่างไร แล้วจะมีวิธีใดที่จะพาผู้ที่ศรัทธาไปถึงยังสวรรค์ได้บ้าง งั้นเราก็มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่า เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในด้านนี้พอสมควร ที่จะมาเป็นตัวแทนของทั้งสองศาสนา ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ยอนและท่านอาจารย์อนุรุตครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์ของศาสนาคริสต์กับสวรรค์ของศาสนาพุทธนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างหรือความคล้ายคลึงกันอย่างไรบ้าง และจะมีวิธีที่จะไปสวรรค์ได้อย่างไร งั้นผมขออนุญาตเริ่มที่คำถามที่หนึ่งเลยนะครับ สวรรค์มีหน้าตาอย่างไร เชิญท่านอาจารย์ยอนก่อนเลยครับ ครับผมขอบคุณครับคุณพี สวรรค์ในคริสตศาสนา เป็นสถานที่ที่ได้ชื่อว่าอาณาจักรแห่งแสงสว่างและความสุขนิรันดร์ ในคริสตศาสนา สวรรค์เป็นอาณาจักรของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความงดงามเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ และมันก็ไม่ได้เพียงแค่สถานที่เท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงการที่เราอยู่ในสถานะแห่งการอยู่ร่วมกับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบด้วย ซึ่งในไบเบิล พระธรรมวิวรณ์ในตอนที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้ผมได้เห็นนั้น พระองค์ได้เรียกสถานที่แห่งนี้ว่านครเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บรรยายถึงภาพของสวรรค์ไว้ในพระธรรมวิวรณ์ว่า เป็นนครเยรูซาเล็มใหม่ที่ลงมาจากสวรรค์ เป็นเมืองที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ สุกใสแวววาวราวกับแก้ว มีกำแพงที่ทำจากเพชรพลอยและอัญมณีล้ำค่าทั้ง 12 ชนิด ประตูเมืองทำจากไข่มุก แต่ละประตูจะมีไข่มุกบานละ1เม็ด ซึ่งในวิวรณ์ก็ได้อธิบายต่อว่า ในสวรรค์นั้นไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ เพราะพระสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่างให้กับนครนั้น และมีแม่น้ำแห่งพระทัยที่มีน้ำใสประดุจแก้ว ไหลผ่านใจกลางเมือง และริมสองฝั่งแม่น้ำมีต้นไม้แห่งชีวิตที่ออกผลตลอดเวลา และใบของต้นไม้นี้ก็ใช้เพื่อรักษาประชาชาติให้หายดี ในสวรรค์แห่งนี้จะไม่มีความตาย ความโศกเศร้า การร้องไห้ หรือความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะสิ่งเก่าๆได้ผ่านพ้นไปแล้ว ทุกคนจะได้รับกายใหม่ที่สมบูรณ์แบบและเป็นอมตะ เพราะคริสเตียนถือว่าแก่นแท้ของสวรรค์คือ การได้เข้าเฝ้าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ได้สรรเสริญพระองค์ และได้สัมผัสกับความรักที่ไม่สิ้นสุดของพระเจ้าอย่างใกล้ชิด ซึ่งความสุขที่แท้จริงของคริสตศาสนิกชนอย่างเราก็คือ การได้อยู่ร่วมกับพระเจ้า พระผู้สร้างของเราตลอดไปครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับท่านอาจารย์ยอนนะครับ ที่ได้บรรยายถึงภาพของสวรรค์ของศาสนาคริสต์ให้เราได้เห็นภาพเป็นประโยชน์มากครับอาจารย์ ทีนี้เราเข้ามาดูฝั่งพุทธกันบ้างดีกว่าครับ ว่าสวรรค์ของศาสนาพุทธนั้นจะเป็นอย่างไร จะมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกับสวรรค์ของศาสนาคริสต์หรือไม่ เชิญท่านอาจารย์นรุตเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณพี สำหรับสวรรค์ในพุทธศาสนา หรือที่เรียกได้อีกชื่อว่าภพภูมิอันสุขสงบแห่งทิพย์สมบัติ ในทางพุทธศาสนานั้น สวรรค์จะมีอยู่หลายชั้นด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละชั้นจะมีความละเอียด ประณีตและสวยงามแตกต่างกันไป ตามแต่กำลังบุญของผู้ไปเกิด ซึ่งสวรรค์นี้เรียกว่า สุคติภูมิ หรือภพภูมิที่ดี เหมือนอย่างที่ชาวพุทธเราจะบอกกันเมื่อมีใครสักคนเสียชีวิตว่าขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งสถานที่นี้ได้ถูกเรียกอีกชื่ออย่างงดงามว่า วิมานแก้ววิเศษ ซึ่งผู้ที่เกิดในสวรรค์จะได้อยู่ในวิมานที่สร้างจากแก้ว มณี ทองคำและเงิน มีความงดงามวิจิตรตระการตา วิมานเหล่านี้สามารถลอยไปได้ตามใจปรารถนา และในสวรรคสถานนี้จะมีอุทยานอันเขียวชอุ่ม ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ทิพย์และดอกไม้ทิพย์ ที่ส่งกลิ่นหอมชวนฝัน มีสระโบกขรณีที่เต็มไปด้วยน้ำใสสะอาด และดอกบัวที่สวยงาม ส่วนบรรดาเหล่าเทวดาและนางฟ้าจะมีร่างกายที่เปล่งประกายรัศมีงดงาม มีเครื่องประดับและเสื้อผ้าที่เป็นทิพย์ ชีวิตที่สงบสุขไม่ต้องเหนื่อยล้าหรือเจ็บป่วย เทวดาและนางฟ้าจะเสวยสุขจากกามสุขอันละเอียดประณีต อาหารทิพย์จะปรากฏขึ้นเองตามความปรารถนา และการละเล่นบันเทิงก็มีอยู่มากมายตามวิสัยของสวรรค์ ซึ่งอายุของเทวดาจะยืนยาวมากเมื่อเทียบกับมนุษย์ เช่น สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นชั้นที่2อายุขัย 1,000 ทิพย์ซึ่งเข้ากับ 36 ล้านปีมนุษย์ ความสุขในสวรรค์มาจากการเสวยผลของบุญที่ได้ทำไว้บนโลก เมื่อบุญหมดลง เทวดาก็จะสิ้นชีวิต และต้องไปเกิดใหม่ในภพภูมิอื่นต่อนั่นเองครับ
ดีมากเลยครับอาจารย์ ขอบคุณสำหรับอาจารย์อนุรุตนะครับ ที่ให้ข้อมูลและบรรยายภาพของสวรรค์ให้เราเห็นภาพได้กระจ่างมากเลยครับ ต่อไปเป็นคำถามที่2นะครับอาจารย์คำถามก็คือ แล้วใครจะได้ไปสวรรค์
เชิญท่านอาจารย์ยอนเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ในทางคริสต์นั้นผู้ที่จะได้ไปสวรรค์ก็คือ ผู้ที่ศรัทธาในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ผู้ที่มาไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน ซึ่งสำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้าหรือคริสเตียนนั้น จะได้รับการอภัยโทษบาป ผ่านพระโลหิตของพระองค์ที่ได้ทรงสละเพื่อเราบนกางเขน ซึ่งอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ แค่คุณเชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์คุณก็ได้ไปสวรรค์แล้วครับ
มันง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับ ง่ายๆ อย่างนั้นเลยล่ะ เพราะตามที่ผมได้เดินตามและฟังคำสอนของอาจารย์ของผม คืออาจารย์เยซูนะครับ ท่านได้บอกกับสาวกอย่างเราว่า เชื่อเท่านั้นถึงจะรอด เพราะถ้าไม่เชื่อก็ไม่รอด เพราะไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้ นอกจากจะไปทางพระองค์คือพระเยซู ซึ่งมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่เป็นเหตุการณ์ที่ยืนยันว่า ความเชื่อนั้นคือกุญแจที่สามารถพาคนชั่วที่กลับใจใหม่ไปถึงสวรรค์ได้ ซึ่งเหตุการณ์ก็คือ ในตอนที่พระเยซูถูกตรึงบนกางเขน และในตอนที่พระองค์ถูกตรึงอยู่นั้น ก็มีโจรอยู่สองคนที่อยู่ข้างพระองค์ที่ถูกตรึงไว้ข้างๆพระองค์นะครับ โจรที่อยู่ฝั่งซ้ายได้บอกกับพระเยซูว่า ถ้าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าจริง เจ้าก็ลงจากกางเขนและช่วยเหลือตัวเองซะสิ ซึ่งคนนี้ไม่ได้เชื่อ พระองค์จึงไม่พูดอะไรกับเขาต่อ แต่กลับกันกับโจรที่อยู่ฝั่งขวามือของพระองค์ ที่เขาได้พูดขึ้นว่า พระเยซู ถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าจริง ก็ขอให้ข้าพระองค์ได้เข้าสวรรค์กับพระองค์ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้เชื่อล่ะครับ แน่นอนว่าพระเยซูได้หันไปแล้วตอบเขาด้วยความยินดีว่า เราสัญญาว่าท่านจะได้พบเราที่สวรรค์ เราเห็นอะไรในเหตุการณ์นี้ครับ ในเหตุการณ์นี้เราจะเห็นว่า มีโจรคนหนึ่งที่ทำชั่วทำบาป จนต้องถูกประหารชีวิต ซึ่งบาปเวรกรรมของเขามันจะต้องหนักหนาสาหัสมากถูกต้องไหมครับ แต่ทว่านี่คือสิ่งที่ world class ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เพราะแทนที่คุณจะต้องมาชดใช้บาปมากมายที่คุณทำมา แต่กลับกัน คุณกลับได้ไปสวรรค์แบบง่ายๆ เพราะการเชื่อในพระเยซูคริสต์ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อาจารย์เยซูถูกหมั่นไส้นะครับ เพราะวิธีไปสวรรค์ของท่านมันดูง่ายดายเกินไป ง่ายจนคนทั่วไปไม่อยากจะเชื่อ และมองว่าไร้สาระ แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่าความจริงนั้นไม่ค่อยจะถูกใจคนสักเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ อธิบายได้กระจ่างมากครับ ครับผม ต่อไปเชิญอาจารย์อนุรุตที่จะพูดถึงวิธีของการไปสวรรค์ของศาสนาพุทธบ้างนะครับ ว่าวิธีไปสวรรค์ในทางศาสนาพุทธนั้นเขาทำกันอย่างไร เชิญครับอาจารย์
ครับผม ก่อนอื่นผมจะต้องบอกก่อนนะครับว่า ผู้ที่จะได้ไปสวรรค์ในทางพุทธนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ทำกุศลกรรม หรือการทำความดี ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ เช่น ให้ทาน ทำบุญ บริจาค เจริญภาวนา และรักษาศีลให้ครบถ้วนทุกประการ หรือจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ จะต้องมีจิตใจที่เมตตา โอบอ้อมอารี และปฏิบัติตามศีลอย่างเคร่งครัด ซึ่งเมื่อปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว ท่านก็จะได้ผ่านเข้าไปยังประตูสวรรค์อันงดงาม ตามระยะเวลาของแต้มบุญที่ท่านได้ทำไว้ ซึ่งนี่ จึงเป็นสาเหตุที่ทำไมสวรรค์ของพุทธนั้นถึงต้องมีหลายชั้นครับ เพราะว่าเราแต่ละคนก็คงไม่มีใครที่สามารถทำดีได้ตลอดเวลา หรือทำตามศีลทุกข้อตลอดเวลาได้ ดังนั้นผู้ที่สามารถปฏิบัติได้มาก ก็จะได้อยู่ในสวรรค์ชั้นที่อยู่สูงขึ้นไป หรือถ้าใครที่สามารถทำดีได้อย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทำไว้นั้น คนคนนั้นก็จะสามารถหลุดพ้น หรือที่เรียกว่าไปนิพพานเหมือนกับพระองค์ท่าน แต่นั่นก็คงจะเป็นส่วนน้อย หรือไม่มีใครทำได้เลย แต่อย่างไรก็ดี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็คงไม่ได้อยากให้เราโฟกัสกับการไปสวรรค์มากเกินไป จนตัวเราเองต้องเป็นทุกข์ เพราะถ้าท่านทำสิ่งใด แล้วท่านรู้สึกเป็นทุกข์ใจ นั่นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการที่ท่านกำลังตกนรกอยู่ ดังนั้นพระองค์ท่านจึงแนะนำให้เราเดินอยู่ในทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป หรือไม่หย่อนเกินไป เอาแต่พอดีพอดี แค่นี้ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข เพราะสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะได้ไปสวรรค์ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดตามวัฏจักรของกฎแห่งกรรมนี้ได้ ดังนั้นเราควรทำทุกสิ่งให้มีความสุขจะดีกว่าครับ ใช้ชีวิตช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันซึ่งกันและกัน เข้าวัดทำบุญตามประเพณีของศาสนาพุทธเราให้ดีที่สุด แค่นั้นพอครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆ จากท่านอาจารย์อนุรุตมากเลยนะครับ เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ครับอาจารย์ครับ สรุปก็คือ สวรรค์ของทั้งสองศาสนานั้น เต็มไปด้วยทองคำอัญมณี และความงดงามที่คล้ายคลึงกัน แต่ความแตกต่างระหว่างสวรรค์ของศาสนาพุทธ และของศาสนาคริสต์ก็คือ สวรรค์ของศาสนาคริสต์นั้น จะเป็นสวรรค์ที่มีอยู่แค่หนึ่งชั้น และเมื่อผู้ที่เชื่อและศรัทธาในพระเจ้าได้เข้าไปอยู่ที่นั่นแล้ว พวกเขาก็จะอยู่ที่นั่นกับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์ ส่วนสวรรค์ของศาสนาพุทธนั้น จะเป็นสวรรค์ที่มีอยู่หลายชั้น ซึ่งแต่ละชั้นก็จะถูกแบ่งออกตามผลบุญที่แต่ละคนได้กระทำไว้ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ ซึ่งสวรรค์ของพุทธนี้จะมีระยะเวลาที่กำหนดตามแต่ผลบุญของแต่ละคน และเมื่อหมดผลบุญนั้นแล้ว ก็จะต้องกลับเข้าสู่วงจรของการเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดิม นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่าเราจะเป็นศาสนาไหน สุดท้ายแล้วเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมมือกันในการทำสิ่งดีต่างๆ ให้เกิดขึ้นในสังคม นี่ต่างหากล่ะครับ ที่เขาเรียกว่า คนที่ศรัทธาในพระศาสนาอย่างแท้จริง เพราะผมเชื่อว่าคนที่ศรัทธาในพระศาสนานั้น จะไม่เป็นคนที่ว่าร้ายให้กับผู้อื่นอย่างแน่นอน เพราะทุกคำสอนล้วนสอนให้คนเป็นคนดี ถูกต้องไหมครับ ครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ทาง Bible Story ของเราก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้ ขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ครับผมยินดีครับ ยินดีครับ
และถ้าท่านชอบรายการแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพีพานุวัฒน์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ